ความรักของคนมีคู่กัน คนมีคู่จะเกิดอะไรขึ้น ไพ่จะบอกอะไร The Strength นะคะ อารมณ์และความรู้สึกของคนราศีเมถุนในช่วงนี้ หน้าที่การงานอาจจะทำให้คุณเครียด ไม่มีเวลาดูแลคนรัก หรือการพูดจาอาจจะพูดให้คนรักเนี่ยขัดใจขัดเคือง แล้วตัวเองก็เหนื่อยกับงานด้วย คู่ครองของคุณเหมือนกับห่างเหินกันเพราะหน้าที่การงาน แต่ลึกๆเนี่ยเหมือนต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กันแล้วเนี่ย ความคิดความอ่านเนี่ย มันจะแบบสวนทางกัน มันอาจจะมีเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมเข้ามา โดยเฉพาะคู่ครอง ก็เลยทำให้คู่ครองคุณอะมองว่าคุณอะไปจู้จี้ ไปหวาดระแวง ไปหึงหวง ไปอารมณ์เสียกับเขา ตัวคุณเองเนี่ยมองว่าคู่ครองเนี่ยใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยกับภาษีสังคมกับเพื่อนฝูง บางทีจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามา ทำให้เกิดการขัดแย้ง การพูดจาแบบแรงมาแรงกลับอย่างเงี้ยค่ะ สถานการณ์ในช่วงนี้เขาบอกว่า อยู่แบบห่างๆ ห่วงกันบ้าง ทำหน้าที่การงาน แต่ก็อย่าลืมดูแลรักษาน้ำจิตน้ำใจกันนะคะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยคู่ของคุณน่ะจริงๆแล้วเนี่ยจะช่วยเหลือกันในด้านของการเงินหรือเรื่องของการลงทุน แต่อารมณ์หรือความหึงหวงหรือเรื่องของสังคมเข้ามา หรือคนมือที่สามพยายามเข้ามาทำให้เกิดปัญหาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไพ่ใบนี้เขาบอกว่าก็พยายามใจเย็นๆ มีอะไรก็ปรับความเข้าใจกัน ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการถึงเศรษฐกิจของครอบครัวหรือเรื่องของความมั่นคงในครอบครัวมันก็มีบ้างลิ้นกับฟันเนี่ยต้องทะเลาะกันค่ะ ความรักของคนโสด คนโสด แปดถ้วยค่ะ คนโสด คุณเริ่มเบื่อละ คนนู้นมาก็ไม่ดี คนนี้มาก็โกหกหลอกลวง แถมบางครั้งคนโสดอาจจะกลายเป็นไปช่วยเหลือคน โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน อยู่ดีๆก็เอาเงินไปช่วยเขา แล้วก็ขัดแย้งกัน คนโสดช่วงนี้ความรักไม่โดดเด่น มาเจอคนที่เข้ามามีแต่ปัญหา มีแต่ดราม่า ดราม่าไม่พอเรื่องของค่าใช้จ่าย และก็เรื่องของอาจจะมีภาระหนี้สินมาให้คุณช่วยเหลืออีก และที่สำคัญอาจจะเป็นเรื่องของยังคาราคาซังกับคนเก่า คนเก่าของคนที่เข้ามาจีบคุณอาจจะฟ้องร้องเขาอีก คนโสดสถานการณ์ความรัก คุณเจอคนไม่ดีหรอกค่ะ แล้วก็เจอคนไม่ได้มา